อ้าวฟังกันนะครับจะเพราะขนาดไหนรักแท้เหนือกาลเวลาครับ
เวลาที่ล่วงเลย ทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทั้งจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธอยังไงก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะอยู่ใจลงเอ่ยที่เธอคนเดียวจนตาย
ดาวเอ้ย ดาวเอ้ย เสียงโคตรหล่อเลยอะ
ขึ้นมาดีเชียชมกับเออยู่เนี่ยเฮ้ยโอ้โห
โหดาวเอาจริงเว้ย
เอาจริงแล้ว
เอาจริง
เออเอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเว้ยเนี่ย
พอสิ้นเสียงคำชมเท่านั้นแหละ
ก็แหละไปเลยตามกาเหอเวหาอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โหแหมจริงๆเลยเนี่ยมันจับเก้าอี้ไว้แน่นเลยนะเนี่ย
แรกๆก็เป็นจุฑาเทพหลังๆเริ่มเป็นออกไปทางจุฑากาวแล้วครับ
ใช่ถ้าขึ้นมาแล้วหลับตานะถ้าเกิดสมมติเขาแม่นเนื้อสมมติเขาแม่นเนื้อแล้วก็แล้วก็ร้องเพลงนี้ได้อย่างเอางี้ดีกว่าผมพูดได้เลยถ้าเอาเพลงนี้กลับไปบ้านไปให้เขาอีกสักสองสามเดือนแล้วให้กลับมาร้องใหม่ผมว่าหลับตาแล้วเป็นโอ้โหหน้าเจมจิ
เพราะแน่เลย
มันหล่อเลยอ่ะ
ลอยเลยอ่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะคุณดาว โชว์ทั้งน้ำเสียงและอารมณ์ คว้าคำชมมาได้ แต่จะพอให้คว้าชัยหรือไม่ไปลุ้นกันเลยครับ
อยากให้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะคณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ
ลมโรยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม มันลมจูบคนจริงๆลมไม้คำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้ง สักคนสิลม
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ถ้าพร้อมแล้ว ชูป้ายครับ และทำให้น้องเมย์เป็นฝ่ายชนะรับไป ห้าพัน นะครับ
สุดยอดไปเลยครับ คุณเมย์ที่สามารถถล่มดวงดาวของเราไปได้ พรุ่งนี้มาตามลุ้นกันต่อครับ ว่าดวงดาวของเราจะปกป้องศักดิ์ศรีไว้ได้หรือไม่ ในรายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ไปพบกับเขาเลย สุดเขตครับ
ผมชื่อสุเขตครับ จ่าอากาศโทธพลนนท์ศรีราชครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับ ตอนนี้กำลังรับราชการครับผม
ตำแหน่ง
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ฮะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์
ทำไมชื่อหน่วยน่ากลัวจังเลยคะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ